เดือดไดโกะ ฮิกะ นวพล นครหลวงโปรโมชั่นที่ญี่ปุ่นในเย็นนี้ โดยล่าสุดนั้นไอ้หนุ่มหมัดเมาไดโกะ ฮิกะ อดีตแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทของ WBC ชาวญี่ปุ่น มีโปรแกรมขึ้นชกกับทางนวพล นครหลวงโปรโมชั่น คู่ชกอุ่นหมัดชาวไทยในวันสิ้นปีนี้ ทั้งคู่ผ่านการชั่งน้ำหนักตัวเรียบร้อยแล้ว โดยไดโกะ ฮิกะชั่งได้ 53.4 กิโลกรัมหรือราวๆประมาณ 117.73 ปอนด์ ส่วนนวพลชั่งได้ 53.2 กิโลกรัม หรือราวๆ 117.29 ปอนด์ เบากว่าพิกัดเล็กน้อยทั้งคู่ โดยหลังจากนั้นไดโกะ ฮิกะได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหลังจากที่ได้เจอกับคู่ชกชาวไทยในวันนี้ นวพลนั้นเขารูปร่างสูงใหญ่กว่าที่ผมเห็นในวิดีโอ แต่ผมก็ไม่ได้หวั่นใจอะไรครับ และจะเอาชนะในไฟต์นี้ให้ได้ ผมจะเค้นฟอร์มการชกออกมาให้ดีที่สุด ไดโกะ ฮิกะกล่าว ปัจจุบันนั้นไดโกะ ฮิกะมีชื่อเป็นรองแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทครบทั้ง 4 สถาบันคือ อันดับที่ 5 ของ WBO อันดับที่ 7 ของ WBA อันดับที่ 12 ของ IBF และอันดับที่ 16 ของ WBC ส่วนทางนวพล นครหลวงโปรโมชั่นนั้นล่าสุดรั้งรองแชมป์โลกรุ่นเดียวกันนี้ในอันดับที่ 5 ของ WBC อีกครั้ง นวพลยังเคยผ่านการชกตัดเชือกเพื่อหารองแชมป์โลกอันดับที่ 1 และผู้ท้าชิงไฟบังคับในรุ่นแบนตัมเวทของ WBC มาแล้วถึง 2 ครั้งนั่นเอง